ขึ้นมอบถุงเงินถุงทองและกล่าวอวยพรแก่คู่บ่าวสาวค่ะกราบเรียนเชิญค่ะ
อาจารย์ไม่เห็นให้รูปเราตอนไปรับเข็มอ่ะไม่ได้เลยอ่ะ ไม่เห็นส่งอะไรมาเลยอ่ะ
มันอยู่ในยูขึ้นยูทูบ
ยูทูบอ่ะ ตั้งแต่รับเข็มยังไม่เจอหน้ากันเลย แล้วถ้าจะมีนั่งไหนอ่ะ
สวัสดีค่ะ แขกผู้มีเกียรติทุกๆท่าน ดิฉันนางสัตยาอติเปมานนท์ เป ท่านบ่าวนี่เป็นหลานนะคะ หลานดิฉัน น้องอุ้มนี่ก็เป็นคนที่นิสัยอัธยาศัยดี ไปที่บ้านนะคะที่ปักธงชัยเนี่ยเขาจะเข้ากับพี่กับน้องได้หมด เป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใส พวกชาวปักธงชัยก็ต้อนรับนะคะ และดิฉันก็ขอฝาก หลานชาย ไว้ใน การดูแลของพวกบ้านแพ้วนะคะ หวังว่าท่านคงจะกรุณาค่ะ สุดท้ายนี้ดิฉันขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก ขอให้ดลบันดาลให้แขกผู้มีเกียรติ ทุกๆท่านจงมีความสุขความเจริญ และเจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
เรียนท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ที่เดินทางมาร่วมเป็นสักขีพยาน ของลูกเราทั้งสองนะฮะ ผมก็รับประกันครับว่าเจ้าบ่าว คุณภาพ 100% ครับ <laughs> และขอคุณอาจจะมี ขาดตกบกพร่องประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับครับขอบคุณครับ
ครับมาฟังเสียงคุณพ่อของเจ้าสาวบ้างครับคุณพ่อ
คุณแม่กล่าวสักนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะขอบพระคุณค่ะ
ขอกราบขอบพระคุณทุกท่าน ที่ได้มาร่วม งานมงคลสมรส ในวันนี้นะครับ ขอกราบงามๆสัก500,000 ครั้งนะครับ หากท่าน นะครับที่สละเวลา มากันแล้วในวันนี้ มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดขาดตกบกพร่อง กับผม พันเอกปรัชญา และอาจารย์ศรีสุคนระรื่นเริงพร้อมทั้ง คุณพ่อคุณแม่ของทางฝ่ายเจ้าบ่าว ขอกราบอภัยไว้ณที่นี้นะครับ ขอให้ทุกท่าน อภัยให้กันนะครับมันมีบ้างนิดๆหน่อยๆตกๆหล่นๆเป็นของธรรมชาตินะครับบางทีก็หายใจแรงไปหน่อยบางทีก็หายใจเบาไปหน่อยมันก็ต้องมีกระทบกระทั่งกันอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้ผมอยากให้ทุกท่านเนี่ย ขึ้นมาอวยพรกับลูกสาวแล้วก็ลูกเขยพูดเต็มๆเลยนะ กันคนละ2 นาทีเนี่ย ผมว่าวันนี้จนถึงพรุ่งนี้จนถึงมะรืนนี้ยังไม่จบ ใช่ไหม ก็ที่คุยกันก็เลยเอาแค่ตัวแทนแค่6 ท่าน หวังว่าท่านคงให้พระอภัยมณีกับผมนะครับ นะ แล้ววันนี้ เมื่อท่าน เดินทางกลับสู่ เคหาของท่าน ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัย ปราศจาก สิ่งอันตรายใดๆทั้งหลายได้มาข้องแวะ นิดๆหน่อยๆก็ไม่ได้ อย่างน้อยยุงก็ไม่ให้กัด ทำไมไม่ให้ยุงกัด คุณเห็นปอทฤษฎีตายไหมครับ นั่นถ้าปอทฤษฎีถูกยุงกัดหน่อยเดียวมองเพ่งเลย นั่นผมก็ไม่อยากให้ท่านโดนยุงกัดเหมือนกันนะครับ ขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับ
ขอบพระคุณมากนะคะ ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลาย เพื่อน มองหน้าเพื่อนๆแล้วบอกเหมือนยังงานรุ่นเลย <laughs> มีคนแซวเมื่อกี้เนี่ยค่ะบอกแหมเหมือนงานรุ่นเลย เพื่อนมาเยอะมาก ขอบคุณมากค่ะ ทุกคนแขกผู้มีเกียรติทั้งหลายขอบคุณมากนะคะ ที่มาช่วยงานในวันนี้ ขอบคุณมากค่ะ
ต้องขอขอบคุณคุณพ่อและคุณแม่ทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวมากนะคะ
พี่รู้แล้วเมื่อกี้ดูแล้วว่ารู้จักกันที่บางมดรู้จักกันยังไงใครจีบใครก่อน
อย่างนี้ขอให้ฝ่ายเจ้าบ่าวเป็นคนพูดก่อนดีไหมคะ ได้ค่ะ
เตรียมมาแล้วครับ
รีบเลยรีบเลย
ก็คือ ไปพบกันนะครับที่
พบกันที่
เทคโนโลยี บางมดนะครับเทคโนบางมด
ไปที่เจอกันที่บางมด
ครับก็คือผมนี่แหละเป็นคน เข้าไป ชอบอุ้มก่อนครับ
ชอบตรงไหนของอุ้มเหรอครับ
คือเขามีส่วนดีหลายอย่าง
อย่ามองหน้าสิให้เจ้าบ่าวพูดไปก่อนอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นยังไม่ถึงคิวเราเอาการเอาเลย
ก็ อย่างเรื่องนิสัยอย่างเงี้ยครับเขาก็เป็นคนดีครับแต่อาจจะมีบางครั้งอาจจะ
ครับผม
อะไรนี้ก็ไม่เป็นไรแล้วก็
อะไรอย่างนี้ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวถึงคิวเราเดี๋ยวคิวเรา
ส่วน ใช่ ความ สร้างความขยันในการทำงานเนี่ยก็เพชรเป็นคนขยันครับความรับผิดชอบสูง ข้อดีเขาเยอะครับ
ข้อดีเขาเยอะ
เยอะเยอะครับ
ชอบตรงไหนในตัวอุ้มนี่ข้อดีเยอะมากเลย
อ่า
ชอบเลยจีบยากไหมครับคนเนี้ย
ใช่ จีบยากไหม
สวยขนาดนี้มีคนจีบเยอะ
จีบเยอะครับช่วงนั้นคนจีบเยอะครับ
ใช่ใช่
แต่ผมก็เข้าวินมา
โอ้โห ทำยังไงถึงเข้าวินเดี๋ยวเราถามเจ้าสาวอ่ะเจ้าสาวบ้างตาเราแล้ว คนมาจีบเยอะพี่รู้ทำยังไงคนนี้ถึงเข้าวิน
เขาดูเป็นคนจริงใจอะค่ะ ดูเป็นคนจริงใจแล้วก็ <laughs> ดูน่าจะรักเราแล้วก็สามารถดูแลเราได้
เข้าวินเลย ดูดีดูดีดูดีโอเคโอเคคำตอบนี้ยอมยอมยอม แล้วคบกันนานหรือยังเนี่ย
ใช่
แล้วจนมาถึงวันนี้นี่ ใครตัดสินใจเอาแต่งสักที
ใคร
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 บอกมาสารภาพมาซะ
ใคร
ก็ตกลงร่วมกันทั้งสองฝ่าย
ใช่
รออุ้มจบเอกใช่ไหม
ใช่รอจบเอกก่อน
คือจริงๆรออุ้มจบเอกก่อนครับแล้วก็ตัดสินใจแต่งงาน
พออุ้มจบเอกแต่งงาน ต้องรอการจบเอกด้วยป่ะถึงจะมีลูก
ไม่
ฮะ
คงไม่จำเป็นแล้วครับ
เฮ้ยเรียนปริญญาเอกมันต้องขยันนะ
ขยันอยู่ครับ
ต้องขยันใช่ป่ะแล้วจะมีลูกเมื่อไหร่วางแผนครอบครัวไว้ยังไงบ้างครับ
ใช่ ก็ คิดว่า เขาคือตอนนี้เขาพร้อมแล้ว
อย่าดุสิสายตาอะไรอย่าไปดุเจ้าบ่าวสิ
ตอนนี้เขาพร้อมแล้วครับ
เขาพร้อมแล้วนะ
พร้อมที่จะมีน้องใช่
โอเคแสดงว่าทางคุณพ่อคุณแม่เตรียมเลี้ยงหลานได้เลยเห็นเมื่อกี้อวยพรอยากให้มีหลานเร็วๆพร้อมแน่นะอุ้ม
ใช่
ก็เตรียมวางแผนนะคะก็ คิดว่าน่า จะมีเลยอะค่ะ
นะครับแล้วเรายังมีเค้กหวานๆเพื่อให้ชีวิตของทั้งคู่หวาน อยากให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวเอาเค้กไปให้กับญาติผู้ใหญ่ที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ
แล้วพร้อมมองกล้องนะครับ หนึ่งสองสาม
ฉันเป็นของเธอคนเดียวเท่านั
หนึ่งใบครับผมหนึ่งสอง้สาม
น นี้ เราจะมีแต่วันนี้เป็นที่ตั้ง เราจะมี พรุ่งนี้เป็นพลัง อนาคตหวังยาวยืน ฉันยอมรับเธอคนเดียวเสมอ แล้วเธออย่าเผลอชื่อนิรันดร์ฉันคู่กับเธอ
หนูขอ
โอเคพร้อมครับหนึ่งสองสาม หนึ่งใบครับหนึ่งสองสาม
ฉันยอมรับเธอคนเดียวเสมอ แล้วเธออย่าเผลอปลดเลยรัก ใครอื่น แล้วเราจะเป็นของกันและกันรักคงสุขสันต์สวรรค์ยาวยืน
ไม่ถ่ายรูปแป๊บเดียวของหายหมดเลยอ่ะ
ฉัน
เร็วเร็ววางกล้องเดี๋ยวอด ถ่ายทำไมเนี่ยคนอ้วนๆเนี่ยถ่ายทำไมหน้าก็เต็มจอ
เธอมาไม่ทันราชินี13เนี่ยรุ่นลูกสาวงาม
เหรอ เหรอลูกสาวงามเหรอ
ที่บอกว่าคำขวัญ
แล้วนู่นไหนหมูงาม
นครปฐมมาจากไหนนี่มาจากราชินี13เพราะว่าเป็นรุ่นลูกสาวงาม
อ๋อนี่ยอมเมียเลยหรือเปล่าเนี่ย
แต่รุ่นพี่นะพระปฐม12เขาบอกว่ารุ่นหน้าตาดี
เหรอ โอ้หน้าตาดีอย่างเดียวอ่ะ